เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนนะครับมาเดินดูหลังจากช่วง สงกรานต์นะครับช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะครับที่ เป็น วันที่ผ่านช่วงสงกรานต์มานะครับเดี๋ยวพาทุกคนมาดูบรรยากาศนะครับช่วงวันนี้น่าจะเป็น วัน หลังสงกรานต์ก็ น่าจะ เป็นไปได้นะครับเพราะว่า ตอนนี้ก็เป็นวันเริ่มทำงานนะครับ หลังจากที่ ทุกคนได้เล่นสงกรานต์มากัน อย่างเต็มที่นะครับ เดี๋ยวก็จะพาเดินดูบรรยากาศนะครับตอนนี้ก็เป็นช่วงประมาณสักหนึ่งทุ่มกว่าๆนะครับตรงนี้จะเป็นถนนสุขุมวิทนะครับทุกคน ที่เดินไปก็จะเป็นซอยยี่สิบสองนะครับ เดี๋ยวเนี่ยช่วงบริเวณตรงนี้ก็จะ มีการจราจรที่เริ่มจะหนาแน่นเข้ามาแล้วนะครับ แต่ก่อนที่จะมี สภาพแบบนี้นะครับเมื่อก่อนนี้ มีการเล่นสงกรานต์กันอย่างหนาแน่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ชาวต่างชาตินะครับที่ มุ่งเข้ามาที่จะมาเล่นสงกรานต์ที่ประเทศไทย นะครับ เพราะว่าใน แถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี่ ประเทศไทยนี่ถือว่าเป็น แลนด์มาร์คที่ทุกคนจะต้องมาเที่ยวงานเทศกาล สงกรานต์นะครับหรือเทศกาล สาดน้ำประจำปี ทุกๆปีนะครับของเดือน เมษายนช่วงวันที่สิบสามนะครับสิบสี่ สิบห้านะครับเป็นเวลาสามวันนะครับที่ จะมีช่วงเทศกาลนะครับตรงนี้ก็ เป็นบริเวณของห้างเอ็มสเฟียร์นะครับที่ตรงนี้เนี่ย จะมีการ จัดสงกรานต์ขึ้นนะครับเป็นระยะเวลาน่าจะสองปีได้นะครับ ที่นี่เป็นสถานที่ที่จัดงาน ให้บรรยากาศที่ ดีมากๆนะครับ เพราะว่า สังเกตได้จากว่าผมเคยอยู่ ผ่านตรงนี้มานะครับ เดินกลับบ้านทุกวันเลยนะครับเพราะว่าทำงานอยู่ย่านนี้นะครับ ตรงบริเวณนี้ก็จะมีสีสันแบบนี้ทุกสีสันนะครับแบบนี้ทุกคืนนะครับนี่ ตรงโค้งนะครับ โค้งสายลุงเนี่ยที่ทำอยู่ตรงหน้าเอ็มสเฟียร์นะครับ คืนนี้ก็ยัง มีอยู่นะครับหลังจาก ช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมานะทุกคนก็ มาเล่นกันที่นี่เต็มเหนียวเลยนะครับ คนไหนที่ทำงานย่านนี้นะครับหรือนักท่องเที่ยวที่อยู่พักอยู่บริเวณนี้นะครับ ก็มาเที่ยวตรงนี้กันนะครับก่อนที่จะไปเที่ยวที่อื่นกันนะครับแถว กรุงเทพนี่จัดขึ้นหลายที่นะครับ แต่เพื่อนๆทุกคนจะสังเกตว่า มีแสงสีนะครับพอตกกลางคืนเนี่ยแสงสีจะ สวยงามมากนะครับก็จะมีเล่นอยู่นะครับเนี่ยเด็กๆนะครับแล้วก็ ผู้ปกครองนะครับก็ที่ หน้าเอ็มสเฟียร์ก็ยังวันนี้ยังให้เล่นอยู่นะก็ยังไม่ได้ เก็บตรง โดมสายรุ้งนะครับ ก็พาเพื่อนๆเดินดูบรรยากาศนะครับไปเรื่อยๆแสงสี ตอนกลางคืนนะครับ ไฟประดับตรงนี้เขารู้สึกว่าจะไม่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 เก็บนะครับจะมีตลอดเลยนะเท่าที่สังเกตดูตั้งแต่ ปีใหม่ตรุษจีน เรื่อยมานะครับไม่ไม่ไม่เก็บนะครับตอนนี้ก็จะสังเกตเห็นว่า ผู้คนก็เยอะอยู่นะ ชาวต่างชาติก็มา เดินตรงบริเวณนี้กันเยอะนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นแหล่งแหล่งที่นักท่องเที่ยว มามาสะดวกเลยนะครับข้างบนก็จะเป็นตรงตรงรถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับสายสีเขียวเนาะ เดินไปตรงข้างหน้านะครับ จาก เอ็ม สเฟียร์ นะครับก็เดินไปอีกนะครับก็จะเป็น ตรงบริเวณ สวน สาธารณะ เบญจสิรินะครับก็คือตรงนี้เนี่ยจะเป็นสถานที่ออกกำลังกายของ คนย่านนี้นะ เมื่อคืนก่อนที่จะ เริ่มสงกรานต์นี้ก็จะมีคอนเสิร์ตแถวนี้มีคอนเสิร์ตทุกวันนะครับช่วงสงกรานต์นี้จะมีคอนเสิร์ตให้ ทุกคนได้ดูกันทุกวัน ตรงบริเวณลานน้ำพุนะครับก็จะมีคอนเสิร์ตนะครับ แถวนี้ก็จะมีสามห้างนะสามห้างที่ สามารถที่จะเดิน เชื่อมต่อกันไปได้นะครับตรงนี้จะเป็นเริ่มจากห้างเอ็มสเฟียร์นะครับก็เดินไป ก็ เดินไปตรงสกายวอล์กด้านบนก็ได้นะครับหรือจะเดินตรง ด้านล่างก็ได้นะครับที่เป็นฟุตบาทตรงนี้นะครับก็ ให้บรรยากาศที่ บอกเลยเลยว่าสวยนะครับบรรยากาศดีมาก มีไฟประดับที่ประดับตลอดนะครับตลอดปีเลยนะ ที่สังเกตดูเนี่ยตลอดปีเลย ก็ถ่ายให้ทุกคนได้ได้ดูหลายคลิปแล้วนะครับตรงบริเวณเนี้ยรู้สึกว่าจะมีไฟประดับที่มันสวยเนาะผมก็เลย ถ่ายให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ถ่ายทุกครั้งบรรยากาศก็ไม่เหมือนเดิมนะครับแต่ละครั้ง <laughs> แต่ละครั้งนี่บรรยากาศไม่เหมือนเดิมก็จะเป็นบรรยากาศที่แตกต่างกันไปเนาะ ย่านนี้ก็จะเป็น นะย่านรถ การจราจรนี่ติดขัดนะครับตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ให้ ผู้คนได้เดินระหว่าง ห้าง เอ็มโทเฟียแล้วก็ สวนสาธารณะเบญจสิรินะครับแล้วก็มาที่ห้าง อิมโพเรียมนะครับแล้วก็ห้าง เอ็มควอเทียนะครับตรงนี้จะมีสามห้างนะครับที่สามารถ เดินเชื่อมต่อกันได้นะครับนี่ก็จะ ผ่านเพื่อนดูบรรยากาศนะครับนี่ที่นี่ บรรยากาศตอนนี้ก็ เป็นบรรยากาศที่ รู้สึกว่าจะ เป็นบรรยากาศที่ อืม มันจะมีความสวยงามอยู่นะครับแล้วก็พาเพื่อนๆเดินมา เรื่อยๆนะครับ ย่านนี้ก็จะเป็นย่านที่แสง สีที่สวยงามนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีโอกาสนะครับก็ มา เดินเล่นถ่ายรูปนะครับแถวย่านนี้ได้นะครับซึ่งเป็น ย่านสุขุมวิท อ่าเริ่มสุขุมวิทยี่สิบสอง ถึงสุขุมวิทยี่สิบสี่นะครับถ้าเป็นถ้าเป็นตัวเลขคู่นะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่วนถ้าเป็นด้านอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสุขุมวิท อ่าสามสิบเอ็ดนะครับจนถึง จำไม่ได้ว่า ซอยไหนเนาะ ก็จะถึงที่ เอ็มควอเทียนะครับก็จะเป็นเป็นเป็นห้างที่ ขายพวก อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เสื้อผ้าสินค้าแบรนด์เนมต่างๆนะครับก็จะอยู่ที่ เอ็มสเฟียร์ แล้วก็ เอ็มโพเรียม นะครับ ก็พาเพื่อนๆเดินดูบรรยากาศนะครับก็คือเดี๋ยวว่าจะขึ้นรถไฟฟ้า บี ที เอส กลับบ้านแล้วนะครับหลังจากเลิกงานก็พา เพื่อนๆมาดูบรรยากาศบริเวณ ตรงนี้นะครับ นี่ ถ้าเดินมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ไม่ไม่อยากขึ้น ตรง ทางเดินสกายวอล์กนะครับก็ตรงห้าง เอ็มโพเรียมก็จะมีลิฟต์แก้วนะครับเนี่ยมีลิฟต์แก้วให้ทุกคนได้ขึ้นไปด้านบนได้นะ เดี๋ยวก็จะพาทุกคนขึ้นลิฟต์แก้ว เนี่ยลิฟต์แก้วตรงนี้สามารถที่จะขึ้น ไปด้านบนได้นะครับ ก็สะดวกสบายครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปตรงนี้เลยตรงลิฟต์แก้ว นี่ก็จะขึ้นมาด้านบนตรงนี้นะครับ สะดวกสบายมากสามารถมองเห็นด้านล่างได้เลยนะด้านนอก เธอจะเนี่ยขึ้นมาถึง ด้านบนนะครับ ไปทางซ้ายเนี่ยก็จะไปที่ เข้าทางห้างเอ็มโพเรียมนะครับ แล้วก็ดูบรรยากาศฝั่งนู้นที่เราเดินผ่านมาก็จะเป็น ห้างเอ็มสเฟียร์นะครับแล้วก็ สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส พร้อมพงษ์ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะ เดินทางสะดวกเลยนะครับไม่ต้องเอา ขับรถมาเองก็ได้เนี่ยตรงนี้ทางเข้าเอ็มโพเรียมนะครับแล้วก็เดินมาตรงสกายวอล์กตรงนี้ก็จะเป็นทางไปที่ห้าง เอ็มโคเทียนะครับนี่ เป็นร้านที่จำหน่าย เสื้อผ้าสินค้าราคา แบรนด์เนมต่างๆก็จะอยู่บริเวณ ตรงนี้นะครับ ก็พาเพื่อนๆเดินดูบรรยากาศแถวนี้นะครับเดี๋ยวโอกาส ต่อไปเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูตรงไหนอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะครับ